สวัสดีเจ้า ช่อดอกไม้งามๆ ไว้ต้อนรับคุณลุงกลับจากเชียงรายนะเจ้า ซื้อมาจากตลาดนัดที่เก่าที่เดิม วันนี้คุณลุงจะกลับมาจากเชียงรายแล้วเจ้า ดูดอยหลวงเจียงดาว ถ่ายรูปบรรยากาศรอบบ้านให้ดูนะเจ้า นี่ บ้านหลังเล็กๆ เนื้อที่เล็กน้อย มีที่ไว้ปลูกดอกปลูกต้นไม้ให้ร่มรื่นนะเจ้า นี่ บ้านหลังน้อย ดูมืดครึ้มมาอีกแล้ว ฝนจ้า ฝนมาอีกแล้ว นี่ นี่นะคะ บ้านหลังน้อยของเรา พาเดินชมบริเวณบ้าน เดี๋ยวเอาไปชมในบ้านนะคะ ว่าในบ้านมีอะไรบ้าง ยังมีไม่ครบนะคะ บ้านนี้มีสองห้องนอน สองห้องน้ำนะเจ้า ในบ้านนี่ก็เก้าอี้กินข้าวยังบ่มีเตื้อ ใจเย็นๆ ค่อยเป็นค่อยไป นี่ผ้าม่านก็เริ่มมาติดนะคะ นี่ อันนี้ติดผ้าม่านละ ดูประตู นี่ประตูสวยงาม นี่ก็ประตูห้องนอนอีกห้องหนึ่ง สวยงาม สวัสดีเจ้า สวัสดีจากช่อง KB Channel นะเจ้า ก็จะมาเล่าเรื่องดราม่าของคนที่ชอบนินทาชาวบ้าน ก็หนึ่งในนั้นก็เนาะ ธรรมดา นินทากาเลเหมือนเทน้ำ พอผมไปแอ่ว กลับมาปิ๊กมาแล้ว คุณลุงก็ปิ๊กไปสหรัฐอเมริกาละ ชาวบ้านก็เล่าตวยก้นกะเนาะ ปุ้น เปิ้นปาไปแอ่วเป๋นเดือน เอาไปฟิชเจอริ่งเดือนนึ่ง บ่าเดี่ยวนี้ฝรั่งเปิ้นปิ๊กไปละ มาละละ เปิ้นถ้าจะบ่มาละ เนาะ น่ะ ป้าข้างบ้านนะ มันก็บ่ใจ้ป้าข้างบ้านเนาะ มันมีคนอิจฉาต๋าร้อนเนาะ คนอิจฉาต๋าร้อนก็มีอยู่ มันมีทั่วไปอะ บ่ว่าตี้ไหน ก็พอดีว่ามันเป๋นกระแสเนาะ คุณแม่ก็ไปได้ยินใส่ แล้วคุณแม่ก็มาถามคุณลูกว่า ตกลงเนี่ยตี้เขาเล่าเนี่ย เขาว่าเนี่ย มันเป๋นมาจาใด คุณลุงเปิ้นอู้จาใด เปิ้นจะปิ๊กมาหาลูกอยู่ก่อ ด้วยความสงสัยของคุณแม่ แม่ก็มาถามคุณลูก คุณลูกก็อธิบายให้แม่เข้าใจว่าแม่ แม่อย่าไปฟังคำชาวบ้านเนาะ คุณแม่ฟังลูก ชาวบ้านไม่ได้มาเลี้ยงข้าวเรานะ ไม่ได้ซื้อข้าวให้เรากินนะ เปิ้นบ่ใจ้มาเลี้ยงเฮาเนาะ ก็บอกแม่ว่า เดี๋ยวคุณลุงปิ๊กมาเดือนมิถุนาแม่ คุณลุงซื้อตั๋วแล้ว จองตั๋วเรียบร้อย เดือนมิถุนาคุณลุงจะมา แม่ก็เลยบอกว่า โอเค งั้นก็ตามนั้น แม่ก็ปิ๊กไปใส่กับคนตี้เล่าลูกสาวว่า จ้างมันเต๊อะ ปี้บุ๋มมันอายุนักละ ปล่อยหื้อมันแอ่ว หื้อมันเลือกเต็มตี้ ถ้าคนนี้บ่ดีก็หื้อมันเซาะแหมใหม่ หาใหม่ จนกว่าจะเจอคนดี แม่พูดแบบนี้ ก๋านลูกสาวงามเนาะ แต่ก็เป๋นความภูมิใจ๋อยู่นะ ตี้แม่ปกป้อง ก็ขอบคุณแม่ตี้เปิดโอกาสหื้อคุณลุงและบุ๋มได้คบหาดูใจ๋กั๋นจ๋นเถิงทุกวันนี้เนาะ นะ มันเป๋นเรื่องจาวบ้านตี้ปากยื่นปากยาวนะ คอยาว อยากฮู้ เพราะว่าเฮาน่ะบ่ชอบไปอู้สาธยายเรื่องส่วนตั๋วของเฮาหื้อใผฟัง ไปนั่งนินทาจาวบ้านน่ะ คือบ่ใจ้นิสัยของเฮา บ่ใจ้นิสัยของบุ๋มนะ คุณลุงมาเดือนมิถุนา คุณลุงก็แพลน ได้คุยกั๋น แล้วก็มาเดือนมิถุนาคุณลุงก็บ่ได้เช่าบ้านนะเจ้า คือมาอยู่โฮมสเตย์ บ้านโฮมสเตย์ของบุ๋ม 1 เดือน เพราะช่วงนั้นเป๋นช่วงโลเนาะ มันบ่มีคนมาพัก คุณลุงก็ บุ๋มก็เลยบอกว่า อ่ะ พักตี้นี่แหละ คุณก็จ่ายรายเดือนมา ก็เหมือนเช่าบ้าน คุณลุงก็จ่ายรายเดือนนะ มันก็อยู่ใก้บ้านแม่เนาะ ก็เดินไปหากั๋นสะดวก ลุงก็วางแผนว่าอยากทำวีซ่าเกษียณ เกษียณ วีซ่าเกษียณอะ ต้องมีเงินนอนในบัญชี 800,000 เนาะ เขาก็รู้ เขาศึกษามาละ แต่ระยะเวลา 1 เดือนเนี่ย มันยังทำไม่ทัน เพราะว่าต้องหลายอย่างเนาะ ต้องทำหลายอย่าง ต้องไปเปิดบัญชี ต้อง โอ้ย สารพัด มันทำไม่ทันก็ไม่เป็นไร ลุงบอกว่ากลับมาตุลาค่อยมาทำ ค่อยมาเริ่มทำ ไปเที่ยวก่อน อ้าว เที่ยวอีก โอเค ไปเที่ยวก็ไปเที่ยว ประเทศที่สองก็คือไปเที่ยวลาวนะ คุณลุงก็พาไปเที่ยวลาว เที่ยวอาทิตย์เดียว เที่ยวอาทิตย์เดียว ก็บอกเล่าให้คุณลุงฟังน่ะนะว่า เล่าให้คุณลุงฟังว่า เออ เนี่ย ชาวบ้านเขานินทาฉันนะ นินทาว่า เนี่ย ตอนที่เราไปเที่ยวฟิลิปปินส์กลับมาแล้วคุณกลับประเทศคุณเนี่ย คุณจะทิ้งฉันเลย คุณไม่กลับมาแล้ว คุณลุงก็บอกว่า คุณไม่ต้องเป็นห่วงว่าผมจะทิ้งคุณ ผมจะทำทุกอย่างให้เขาได้เห็นว่าคุณเป็นคนผู้หญิงที่โชคดี และเขาจะอิจฉาคุณอีก ต่อไปก็คอยดูก็แล้วกัน แล้วก็ฟังแล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีแพลนอะไรต่อไปเนาะแต่ก็ได้มาคุยกัน แล้วก็คุยเรื่องเกษียณไปละ จบไปละ ในทีนี้ ก็ หลังจากที่เราได้ศึกษานี่ดูนิสัยใจคอกันเนาะเขาก็ ชวนเราเดินออกกำลังกายเนาะฝรั่งก็ชอบเดินเนาะ ก็เดิน ก็ฝรั่งอ่ะเวลามันเดินมันก็อยากจะจับมือถือแขนจับมือเราเดินเหมือนคู่รักทั่วไปเนาะ ใหม่ๆมันก็ไม่ชินใหม่ๆมันก็เขิน เพราะว่าตาชาวบ้านนะมันสอดแนมตลอดเวลาเราเดินนะเนาะสังคมชาวบ้านสังคมบ้านนอกมันเป็นหมู่บ้านเล็กๆแต่ตอนนี้ชินละ ไม่สนใจ คือมันเป็น ฝรั่งอ่ะเขาอยากดูแล take care เราแค่จับมือเดินเนี่ยมันเป็น ธรรมดา ก็เดินเนาะเดินดู แถวรอบหมู่บ้านว่าเนี่ยเข้าทุกซอกทุกมุมเดิน ก็ไปดูไปเห็นป้ายขายทงขายที่แกก็จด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 มาแล้วก็ ให้หมุมโทรถามว่าที่แปลงนี้ราคาเท่าไหร่เขาขายตารางวาเท่าไหร่ สืบถามราคาตอนนั้นก็ยังไม่ได้คิดอะไรหัวคิดแค่ว่า เขาคงจะหาบ้านเช่า เพราะว่าต่อไปอาจจะอยู่เช่าเป็นปีรายปีนะ ก็ สอบถามโทรไปสอบถาม เช่า ตอนนั้นคิดว่าเขาจะเช่าที่แล้วก็ อาจจะสร้างบ้านเล็กๆเนาะ ไว้อยู่เพราะว่าส่วนใหญ่นะฝรั่งบางทีเช่าที่ระยะยาวแล้วก็สร้างบ้านก็มีค่ะ ทีนี้เขาก็มาบอกว่า คุณลองโทรไปถามซิราคาเท่าไรอะไรไงแต่บางที่อะ location อะ มันไม่สวยมันไม่ถูกใจ ราคาก็แพงเราก็ไม่เลือกนะคะ จนเดิน ทุกที่ทุกซอกทุกมุมก็มาเจอที่แปลงเนี่ยค่ะแปลงที่เราปลูกบ้านน่ะ แต่ตอนนั้นน่ะที่แปลงเนี่ยเป็น ป่าเหมือนมันไม่ใช่ป่าค่ะมันเป็นสวนลิ้นจี่นะคะแล้วก็ลิ้นจี่ต้นใหญ่มากมีต้นลิ้นจี่30ต้นมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วก็มีต้นหญ้าขึ้นเต็มเลยต้น รกหกขนาดว่าเสือถ้าเป็นคนบ้านนอกก็บอกว่าเสืออยู่ในหั้นน่ะ เข้าไปอ่ะเข้าไปก็บ่ได้เข้าไปก็บ่ทองมาเห็นอย่างมาเห็นวิวมาเห็นอย่างซากอย่าง แกก็ให้ติดต่อสอบถามหาเจ้าของ แล้วค่อยมาเล่าต่อนะว่า ได้ติดต่อเจ้าของและได้มีการซื้อขายกันยังไงต่อไปฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง KB Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ